สู่จุดจบ โดยดร.ไสว บุญมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หน้า สิบสาม อันนี้เป็นตอนที่สองนะคะ บทนำสู่จุดจบ ในหนังสือเล่มที่ สิบสอง ของผมชื่อคิดนอกคอก ทำนอกคัมภีร์ ซึ่งพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพิมพ์ครั้งที่ หก เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมเขียนคำนำตอนหนึ่งว่า นโยบายหลายอย่างจึงไม่ใช่การคิดใหม่ ทำใหม่ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อันยั่งยืนต่อส่วนรวม หากเป็นการคิดนอกคอก ทำนอกคัมภีร์ ที่อาจจะทำให้วันใหม่แห่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยของไทย จบลงด้วยความล่มสลายหายนะ หลังจากนั้นผมได้รับคำถามเสมอมาว่า เมืองไทยมีโอกาสจะล่มสลายเพียงไร ผู้ถามดูจะได้อ่านหนังสือของผมอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชื่อ ประชานิยม หายนะจากอาร์เจนตินาถึงไทย หรือไม่ก็ได้ยินมาจากสื่อว่าประเทศอาร์เจนตินาล่มสลายเพราะนโยบายแนวประชานิยม คำถามดูจะเร่งเร้ายิ่งขึ้นหลังจากภาวะเศรษฐกิจเริ่มส่งสัญญาณไปทางด้านลบอย่างแจ้งชัดตั้งแต่ตอนต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันที่จริงผมได้ตั้งคำถามทำนองเดียวกันก่อนการพิมพ์หนังสือเรื่องประชานิยมราวสองปี เพราะเห็นว่าเมืองไทยอาจกำลังเดินเข้าสู่ยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนได้แก่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ซึ่งเขียนขึ้นตามอุดมการณ์ของการปกครอง ข้างล่างนี้มีเชิงอรรถนะคะ แต่ข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าเชิงอรรถนี้อ้างตอนไหน เดี๋ยวนะคะ ขอไปดูนิดนึง ยังไม่เห็นนะ ว่าเชิงอรรถนี้หยอดไว้ตรงไหน แต่เขียนอย่างนี้ค่ะ หากต้องการอ่านแต่ไม่สามารถซื้อตามร้านหนังสือได้กรุณาติดต่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนีกระต่ายอิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หก หก หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เอ่อ อาจารย์อ้างถึงชื่อหนังสือประชานิยมหายนะจากอาร์เจนตินาถึงไทย เอ่อ เข้าใจว่าคุณยุทธศักดิ์เนี่ยได้ส่งหนังสือเล่มนี้ทางออนไลน์ให้ข้าพเจ้าด้วยนะคะ ถ้ามีเดี๋ยวจะแปะไว้เป็นลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันค่ะ ต่อนะคะ ขอย้อนค่ะ บอกว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนได้แก่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ซึ่งเขียนขึ้นตามอุดมการณ์ของการปกครองแนวนั้น มิใช่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษดังฉบับก่อนๆ หลังจากนั้นเราได้รับรัฐบาลอันมีเสถียรภาพพร้อมกับการมีหัวหน้ารัฐบาล ซึ่งกล้าคิดกล้าทำด้วยความรวดเร็ว ปัจจัยนี้อาจพาเมืองไทยไปสู่ความสำเร็จในด้านการพัฒนาเช่นเดียวกับที่ชาวญี่ปุ่น พร้อมใจกันอัญเชิญจักรพรรดิเมอิจิขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หรือในแนวเดียวกับที่นายพลปักจุงฮีเริ่มเข้าบริหารประเทศเกาหลีใต้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ อันนี้เป็นปีที่เรามีแผนพัฒนาฉบับแรกนะคะ ในทางตรงข้ามการดำเนินนโยบายแนวประชานิยม การดำเนินนโยบายแนวประชานิยมมาใช้อำนาจทำให้เมืองไทยวิวัฒน์ไปในแนวเดียวกับอาร์เจนตินา หลังจากประธานาธิบดีฮิโปโล ฮิปโปลิโต อิริโกเยน เริ่มใช้นโยบายแนวนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นคือประสบความล้มล้มละลายหลายครั้ง ทำให้การพัฒนาของอาร์เจนตินามีอันต้องล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แม้รัฐบาลคิดใหม่ทำใหม่นำโดยพลตำรวจโททักษิณชินวัตร จะมีแนวนโยบายเด่นชัดจากวันเริ่มเข้าบริหารประเทศ แต่ผมอันนี้เป็นเสียงข้างบ้านนะคะไม่ต้องตกใจ แต่ผมไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ในตอนต้น เพราะไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานหรือไม่ และทิศทางของนโยบายจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนต่อไป พลตำรวจโททักษิณประกาศว่าเขาต้องการเป็นหัวหน้ารัฐบาลจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นพันธกิจของเขาจะสิ้นสุด เพราะเมืองไทยจะไม่มีความยากจนเหลืออยู่ คนไทยส่วนใหญ่คงเชื่อว่าเขาจะทำได้จึงเลือกเขาจึงเลือกเขาให้บริหารประเทศต่อไปอีกสมัยหนึ่ง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากเฝ้าดูเหตุการณ์มาเกือบห้าปีและมีผู้ถามอย่างเร่งเร้ามากขึ้น ผมจึงคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะอาสาเอาคอขึ้นเขียง เพื่อตอบคำถามในทำนองเมืองไทยจะหมดความยากจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือมีโอกาสล่มสลายเพราะแนวคิดนโยบาย วิธีบริหารประเทศ บรรทัดฐานของการใช้รัฐธรรมนูญ และพฤติกรรมของพลตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งรวมเรียก ซึ่งรวมกันเรียกสั้น เอ่อ อันนี้คงจะเทียบพิมพ์ผิดนะคะ ซึ่งรวมกันเรียกสั้นๆว่าระบอบทักษิณหรือทักษิณาธิปไตย สี่ สู่จุดจบ นะคะ เดี๋ยวข้าพเจ้าขอย่อลงมานิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าเลขสี่นี้มาจากไหนนะคะ เอาต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าสิบห้าค่ะ สมมติฐานเบื้องต้น ผมตั้งสมมติฐานว่าในวงเล็บหนึ่ง โดยทั่วไปคนไทยต้องการมีรายได้เพิ่มจากระดับที่พวกเขามีอยู่แล้วในปัจจุบัน เพราะคิดว่า รายได้เป็นปัจจัยการสร้างความสุข ทั้งที่มีการพิสูจน์แล้วว่าเงินซื้อความสุขได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น และการมีเงินเกินความจำเป็นจะนำความทุกข์มาให้มากกว่าความสุข อันนี้มีเชิงอรรถที่สองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูกัน และในวงเล็บสอง คนไทยต้องการเห็นเมืองไทยพัฒนาอย่างยั่งยืน นั่นคือคนไทยมีรายได้พอต่อการเลี้ยงชีวิต และอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นพร้อมกับเมืองไทยคงความเป็นไทยต่อไปในอนาคต ฉะนั้นการวิเคราะห์ระบอบทักษิณเพื่อตอบคำถามแนวนั้นจึงจำเป็นต้องมองจากมุมของวิวัฒนาการระยะยาว ไม่จำกัดอยู่ในช่วงรัฐบาลนี้บริหารประเทศเท่านั้น การมองจากมุมมองระยะยาวมีความสำคัญอีกด้านหนึ่งนั่นคือมันจะทำให้ความเป็นธรรมกับนายกทักษิณ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยไม่ใช่เป็นผลของระบอบทักษิณเพียงอย่างเดียว หากเป็นผลของพฤติกรรมของคนไทยและนโยบายของรัฐบาลก่อนๆด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากระยะยาวอาจหมายถึง ยี่สิบ ปี ร้อย ปี หรือมากกว่านั้น เราจะไม่ต้องจำกัด ว่าเวลาว่าจะมองไปข้างหน้านานสักเท่าไร เนื่องจากเราเน้นเรื่องการพัฒนา ผมจึงตั้งกรอบของเวลาโดยใช้ตัวเลขจากสองประเทศมาประกอบการตัดสิน อันนี้เชิงอรรถเมื่อข้างบนนี้นะคะ เรื่อง ความหมายว่าการมีเงินเกินความจำเป็นจะนำความทุกข์มาให้มากกว่าความสุขนี้ อาจารย์อ้างถึงหนังสือ The Progress Paradox How to Live Gets Better While People Feel Worse ของ George เออ เออเรโบรกนะคะ ข้าพเจ้าอ่านไม่ไม่แน่ใจไม่เคยเห็นชื่อนี้ มีข้อมูลอย่างชัดแจ้งอย่างแจ้งชัดว่าโดยทั่วไปคนมีความสุขเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับ การมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่เมื่อรายได้เพิ่มขึ้นจนเกินจุดที่ชีวิตมีทุกอย่างตามความต้องการเบื้องต้นแล้ว ความสุขจะไม่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ตรงข้าม รายได้ส่วนเกินอาจนำความทุกข์มาให้ บทคัดย่อของหนังสือเล่มนี้อยู่ในหนังสือเรื่องเรียนแบบรุ่ง ลอกแบบล่ม บทที่ สี่สิบเอ็ด อันนี้ก็อาจารย์เขียนไว้นะคะ ดอกเตอร์ไสวบุญมา ห้า ประเทศแรก ได้แก่เกาหลีใต้ ซึ่งนักพัฒนาอันนี้คือกลับไปที่เนื้อหานะคะ บอกว่าผมจึงตั้งกรอบของเวลาโดยใช้ตัวเลขจากสองประเทศมาประกอบการตัดสิน ประเทศแรก ได้แก่เกาหลีใต้ ซึ่งนักพัฒนาถือว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเกาหลีใต้เริ่มพัฒนาประเทศอย่างจริงจังหลังนายพลปักจุงฮีเข้าบริหารประเทศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ แต่สามารถเข้าเป็นสมาชิกขององค์การแห่งความร่วมมือและพัฒนาเศรษฐกิจ เอ่อ Organization for Economic Cooperation and Development ซึ่งเป็นกลุ่มของประเทศก้าวหน้าหรือพัฒนาสำเร็จได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในด้านการพัฒนาเวลา สามสิบห้า ปีนับว่าสั้นมาก <coughs> ประเทศที่สองได้แก่อาร์เจนตินา ซึ่งนักพัฒนาถือว่าล้มเหลวเพราะครั้งหนึ่งเคยมีรายได้สูงกว่าประเทศในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากเริ่มใช้นโยบายแนวประชานิยม อาร์เจนตินาประสบปัญหาเรื้อรังและล้าหลังประเทศในยุโรปมากขึ้นมากขึ้น อาร์เจนตินาเริ่มใช้นโยบายแนวประชานิยมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และประสบความล้มละลายต้องไปอาศัยเงินของ ไอ เอ็ม เอฟ ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จาก ห้าสิบเก้า ถึง เก้าสิบเก้า นะคะ สี่ หรือ สี่สิบ ปี หลังจากที่เริ่มใช้นโยบายแนวนั้น เมื่อประชานิยมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฉะนั้นหากเรานับไปข้างหน้า สี่สิบ ปี ก็จะถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ผมคิดว่าเมื่อถึงเวลานั้นเราพอจะรู้แน่นอนว่าเราจะคล้ายเกาหลีใต้หรือคล้ายอาร์เจนตินา พอถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ คนหนุ่มสาวซึ่งเพิ่งเริ่มเข้าวัยทำงานและกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวณวันนี้จะก้าวเข้าสู่วัยทอง จะก้าวเข้าวัยสู่วัยทอง คนกลุ่มนี้จะมีเวลาไปสอบดูว่าคำทำนายของผมใกล้เคียงความจริงแค่ไหน อย่างไรก็ตาม ผมแน่ใจว่าเราคงไม่ต้องรอนานถึงปีนั้น เพราะเทคโนโลยีใหม่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมาก หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือการปฏิวัติอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ เราน่าจะตัดสินได้ทันทีว่าเราจะเป็นอาร์เจนตินาไม่ใช่เกาหลีใต้ ผมตั้งสมมติฐาน ก็ที่อาจารย์เดาไว้นั้นก็ปฏิวัติไปสองรอบแล้วนะคะ ผมตั้งสมมติฐานด้วยว่า พลตำรวจโททักษิณจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจนถึงสมัยการเลือกตั้งครั้งหน้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนี้อาจารย์ตั้งผิดแล้วนะคะ เพราะไปตั้งแต่ปี สี่เก้า หลังจากหนังสือของอาจารย์ออกมาไม่นานละค่ะ หลังจากนั้นเขาอาจวางมือจากการเมืองดังที่เขาได้ประกาศไว้เมื่อสมัยเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรก หรืออาจดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปหากคนไทยเลือกเขาอีก หก สู่จุดจบนะคะ อันที่จริงเขาจะจบชีวิตการเมืองเมื่อไหร่คงไม่สำคัญนัก เพราะฐานที่เขาปูไว้จะมีผลพวงต่อไปในอนาคต นั่นคือแม้เขาจะยุติการทำงานด้านการเมืองณวันนี้ แต่สิ่งที่รัฐบาลและตัวเขาได้ริเริ่มและกระทำไว้ในช่วงที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือระบอบทักษิณจะมีผลต่อไปอย่างใหญ่หลวง ระบอบทักษิณหรือทักษิณาธิปไตย ทักษิโนเครซี่นะคะ มีองค์ประกอบด้วยกันห้าด้านคือ หนึ่ง ด้านแนวคิด ซึ่งคนไทยโดยทั่วไปไม่ค่อยรู้ เพราะมันรวมอยู่ในหนังสือภาษาอังกฤษเรื่อง Facing the Challenge Challenge Facing the Challenge นะคะ ซึ่งเขียนโดยประธานที่ปรึกษาของนายกชื่อพันศักดิ์วิญญรัตน์ และพิมพ์ในต่างประเทศ อะไรทำให้รัฐบาลต้องออกแถลงการณ์เรื่องแนวคิดของตนเป็นภาษาอังกฤษนั้นยากแก่การเข้าใจ เพราะในบรรดาคนไทย หกสิบสาม ล้านคนนั้นคงไม่มี คงมีไม่กี่แสนคนที่อ่านภาษาอังกฤษ ได้อย่างแตกฉาน ข้าพเจ้าคนหนึ่งที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อ่านยังไม่ค่อยรู้เรื่องชื่อหนังสือ เมื่ออ่านหนังสือแล้วผมสรุปว่ารัฐบาลต้องการสร้างภาพหลอกคนไทยให้หลงเชื่อว่า แนวคิดของตนมีทั้งความใหม่และความลุ่มลึก จึงพิมพ์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แต่สำหรับคนไทยที่อ่านภาษาอังกฤษได้ และรู้วิชาเศรษฐศาสตร์ แนวคิดในหนังสือเล่มเล็กๆ ซึ่งหนาเพียง หนึ่งร้อยสิบสอง หน้าเล่มนี้ ไม่มีทั้งความใหม่และความลุ่มลึก ตรงข้ามมันเป็นเพียงความคิดตื้นๆและสับสน ซึ่งรัฐบาลต้องการเสกเป่าให้ดูขลังเท่านั้น สอง ด้านนโยบายของรัฐ ซึ่งวางอยู่บนรากฐานของรากฐานของยุทธศาสตร์ตะเกียบสองขา หรือสิ่งที่รัฐบาลชอบพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ดูขลังว่า Dual Track Strategy Strategy ขาแรกของตะเกียบได้แก่การแสวงหาเงินตราด้วยการขายสินค้าและบริการให้ชาวต่างประเทศ และขาที่สอง ได้แก่การกระตุ้นให้คนไทยใช้จ่ายมากขึ้น สาม ด้านวิธีการบริหารประเทศของนายกทักษิณซึ่งอยู่ในกรอบของการคิดเร็วทำเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่กลายเป็นการสุกเอาเผากิน การปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีปีละอย่างน้อยสองครั้ง เพื่อไม่ยอมให้ใครตั้งตัวติด และการข่มขู่ข้าราชการว่าถ้าไม่สนองนโยบายจะถูกย้ายแบบฟ้าผ่า ดอกเตอร์ไสว บุญมาเจ็ดค่ะ สี่ ด้านการตั้งบรรทัดฐานทางการเมืองในกรอบของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งนายกดูจะไม่ให้ความสำคัญนักหากดูจากคำพูดของเขาเช่น ประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งสำคัญ ประชาธิปไตยเป็นเพียงเครื่องมือที่จะบรรลุเป้าหมาย และ ห้า ด้านภาวะผู้นำและพฤติกรรมส่วนตัวของนายทักษิณในฐานะผู้นำของประเทศและบุคคลต้นแบบของสังคม เพราะพฤติกรรมทุกอย่างสร้างนัยสำคัญต่อการบริหารประเทศและต่อผู้เฝ้าดูตัวนายก เช่น การใช้ภาษาแนวกักขระในที่สาธารณะ เช่นแม่ง หรือ ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ และในแนวปากไวแบบไร้สติ เช่น ปัญหาภาคใต้เป็นเพียงการกระทำของโจรกระจอก เป็นเรื่องทุกทุกคำนะคะ แต่ว่านายกที่ผ่านมาที่อยู่ในปัจจุบัน ห้า ปีที่ผ่านมาก็พฤติกรรมไม่ได้ดีไปกว่านี้เท่าไหร่ กรอบของประเด็น เมื่อเทียบกับอายุของพวกเราเมืองไทยมีประวัติยาวมาก เพราะก่อตั้งมาราว แปดร้อย ปีแล้ว แต่เมื่อเทียบกับวิวัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งนานนับล้านปี ประวัติของเมืองไทยไม่ยาวเลยในช่วงเวลานับล้านปีนั้น มนุษย์อพยพออกจากแอฟริกาไปอยู่ในทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกา แม้ดินแดนต่างๆจะมีสิ่งแวดล้อมหลากหลาย แต่มนุษย์ดำรงชีวิตในแนวเดียวกันทั้งหมด นั่นคือแสวงหาของป่าและล่าสัตว์ อยู่กันอย่างกระจัดกระจายและโยกย้ายไปตามฤดูกาลของพืชและสัตว์ที่เป็นอาหาร จนกระทั่งเมื่อราว หนึ่งหมื่นสามพัน ปีที่ผ่านมา อะไรเกิดขึ้นเมื่อราว หนึ่งหมื่นสามพัน ปีที่ผ่านมา คำตอบได้แก่ มนุษย์เริ่มรู้จักปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร อันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเกษตรกรรม ที่เรียกว่าการปฏิวัติ เพราะการรู้จักปลูกพืชและเลี้ยงและสัตว์ สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ต่อมามีผู้ขนานนามการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นว่า คลื่นลูกที่หนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้แก่มนุษย์ที่รู้จักปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ หยุดมีชีวิตชนิดกระจัดกระจายและโยกย้ายไปตามฤดูกาล หากเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งณสถานที่ซึ่งตนมีกิจการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ การตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนถาวรก่อให้เกิดชุมชนใหญ่ เพราะประชากรขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีภาษาของชุมชนและเริ่มมีกฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกัน การผลิตอาหารได้เกินความต้องการเอื้อให้สมาชิกบางส่วนของชุมชนนำเวลาซึ่งเคยใช้แสวงหาอาหารไปใช้ทำงานอย่างอื่น เช่น งานด้านช่าง งานด้านผู้นำชุมชน และด้านการคิดค้นวิธีการทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งนำไปสู่การเกิดเทคโนโลยีต่อยอดจากเทคโนโลยีที่ใช้ในการเกษตร ความสามารถในการผลิตอาหารจากการเลี้ยงสัตว์และการเพาะปลูกถูกค้นพบในส่วนต่างๆของโลกไม่พร้อมกัน กลุ่มชนผู้ค้นพบผู้มีความก้าวหน้ากว่ากลุ่มอื่นๆ การผลิตอาหารได้ทำให้ชุมชนที่ก้าวหน้ามีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนำไปสู่ความจำเป็นที่จะต้องขยายที่ทำมาหากินรวมทั้งการอพยพไปแสวงหาที่ทำกินใหม่ ก่อให้เกิดการแย่งชิงพื้นที่จากกลุ่มชนล้าหลัง ซึ่งยังมีชีวิตแบบดั้งเดิมและมีเทคโนโลยีที่ด้อยกว่า การแย่งชิงพื้นที่ทำกินและทรัพยากรนำไปสู่การรุกรานระหว่างกลุ่มมนุษย์ กระบวนการนั้นก่อให้เกิดชุมชนใหญ่พร้อมๆกับการสูญหายไปของมนุษย์บางกลุ่ม และวิวัฒน์และวิวัฒน์ต่อไปจนเกิด จนก่อให้เกิดรัฐและเกิดประเทศ เมืองไทยเกิดขึ้นจากกระบวนการของวิวัฒนาการดังกล่าวเมื่อราว แปดร้อย ปีที่แล้ว ตอนนั้นสังคมโลกส่วนใหญ่อยู่ในยุคเกษตรกรรม ประเทศไทยมีที่ตั้งแน่นอนและมีลักษณะความเป็นไทย เช่น มีภาษา ประเพณี วัฒนธรรม การดำรงชีวิตและการปกครองแตกต่างจากประเทศอื่น สิ่งเหล่านี้มักมีรากฐานมาจากสังคมอื่น แต่ถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมสำหรับสังคมไทย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรา แปดร้อย ปี ไทยถูกรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านและจากประเทศห่างไกล แต่ไม่เคยล่มสลายและถูกยึดครองเป็นเวลานานจนสูญความเป็นไทย โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังเมืองไทยมีอายุได้ราว ห้าร้อย ปี อันเป็นช่วงต่อระหว่างยุคกรุงธนบุรีกับยุคกรุงรัตนโกสินทร์ อะไรเกิดขึ้นในตอนช่วงต่อระหว่างยุคกรุงธนบุรีกับกรุงรัตนโกสินทร์ คำตอบได้แก่มนุษย์มนุษย์สามารถประดิษฐ์คิดค้นจนสามารถผลิตเครื่องจักรกลได้ ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งรู้จักกันโดยทั่วไปในนามของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ต่อมามีผู้เรียกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ว่าคลื่นลูกที่สอง เครื่องจักรเพิ่มศักยภาพให้บางประเทศในด้านการผลิต การติดต่อค้าขายและการแพร่แผ่ขยายอำนาจ จนสามารถไปยึดครองทรัพยากรธรรมชาติได้เกือบทั่วโลก กระบวนการนี้ทำให้ชนบางกลุ่มล่มสลายจนสูญหายไปจากผิวโลก บางกลุ่มถูกยึดครองเป็นเวลานาน แต่พร้อมกันนั้นก็มีประเทศใหม่เกิดขึ้น ประเทศไทยไม่ถูกยึดครอง ต่อมาเมืองไทยและอีกหลายสิบประเทศพยายามพัฒนาเพื่อหวังก้าวหน้าในแนวเดียวกันกับประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ บางประเทศประสบความสำเร็จเช่นเกาหลีใต้และสิงคโปร์ แต่ส่วนมากมักตกอยู่ในวังวนของความยากจนและความล้าหลัง บางทีประเทศในกลุ่มนี้ถูกเรียกรวมๆกันว่าประเทศด้อยพัฒนา หรือประเทศกำลังพัฒนา ทุกประเทศในทวีปแอฟริกา ทวีปอเมริกาใต้และหลายประเทศในทวีปเอเชีย รวมทั้งประเทศไทยจัดอยู่ในกลุ่มนี้ ณ วันนี้โลกกำลังอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แก่เทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเอื้อให้มันสมองของมนุษย์ สามารถขบคิดปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สามารถติดต่อกันและส่งข่าวสารข้อมูลให้กันได้ภายในพริบตา มีผู้ขนานนามการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ว่าการปฏิวัติข่าวสารข้อมูลและคลื่นลูกที่สาม ยิ่งไปกว่านั้น บางสังคมเริ่มมีความสามารถในการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ ความสามารถนี้จะก่อให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งจะทำให้โลกเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดอีกครั้ง เมื่อผู้เริ่มเรียกการมีผู้เริ่มเรียกการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นล่าสุดนี้ว่า การปฏิวัติพันธุวิศวกรรมและคลื่นลูกที่สี่ เทคโนโลยีใหม่จะก่อให้เกิดกระบวนการเช่นเดียวกับการปฏิวัติในอดีต นั่นคือ บางสังคมจะมีอำนาจมากขึ้น และบางสังคมจะสูญหาย กระบวนการนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และจะมีผลกระทบต่ออนาคตของเมืองไทยอย่างใหญ่หลวง เมืองไทยจะทำอย่างไรในโลกของความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็ว มีความสำคัญยิ่ง การวิจารณ์นโยบายและวิธีการบริหารประเทศของรัฐบาลพลตำรวจโททักษิณชินวัตร และบรรทัดฐานที่เขาตั้งไว้รวมกัน ซึ่งรวมกันเรียกว่าระบอบทักษิณหรือทักษิณาธิปไตย จึงต้องมองจากกรอบของวิวัฒนาการระยะยาวดังกล่าวนี้ต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า เอ่อ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ต้องกล่าวว่าณวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลที่เปลี่ยนผ่านมาหลังจากคุณทักษิณชินวัตร ก็ยังดำเนินบริหารรัฐกิจบริหารประเทศไทยในระบอบทักษิณอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เพียงแต่ว่าผลประโยชน์ส่วนเกินหรือเงินทอนไปลงกระเป๋าใครเท่านั้นเอง ข้าพเจ้าอ่านหนังสือเรื่องสู่จุดจบโดยดร.ไสวบุญมามาถึงหน้า ยี่สิบเอ็ด ก็ขอหยุดคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอเป็นคลิปต่อไปที่จะอ่านในหน้าต่อไป ชื่อที่ขึ้นต้นโครงสร้างของหนังสือค่ะ ก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็ดังที่ได้กล่าวแล้วว่าข้าพเจ้าอ่านตามสไตล์ของตัวเอง เอ่อ ถ้าไม่ชอบฟังก็ไปที่ลิงก์ข้างล่างที่จะวางไว้ใต้คลิปเนี่ย แล้วก็ เอ่อ โหลดไปอ่านเองได้ค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าอ่านเล่มนี้เพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำรายการวิทยุ จึงต้องทำความเข้าใจหนังสือเล่มนี้ แต่เนื่องจากอายุมากแล้ว เวลาจะอ่านหนังสือเล่มไหนก็มักจะอ่านและบันทึกเสียงไว้เลย เวลาแก่ๆแล้วตาไปไม่ไหวก็จะได้กลับมาย้อนฟังได้ นั้นถ้าใครพอใจจะฟังก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ถ้าไม่พอใจฟังก็ไปหยิบอ่านกันเองได้ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันในตอนต่อไป ชื่อที่พูดถึงโครงสร้างหนังสือ